เป็นไงบ้างพี่สภาพจิตใจพี่มีเรื่อง ที่ต้องวิตกกังวลเครียด
โอ้โห
อีกรอบหนึ่งผมดูข่าวแล้วพี่ติ๊ก
ใช่ วิกฤตชีวิตนี่มันมันมามันมาเกิดขึ้นในตอนท้ายๆของเอ่อช่วงระยะเวลาที่เราก็
ตอนนี้มัน ครับ
อายุพอสมควรแล้วนะก็ตัดสินใจว่าตอนแรกอะ ว่าจะมีชีวิตอยู่แบบทำงานศิลปะไปเฮฮาแล้วก็
อืม slow life
เอ่อ slow life ไปอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะไรเงี้ยมันมันน่าจะเป็นชีวิตที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
ในในความเป็น artist ของเราเนาะแต่ว่าตอนนี้มันกลับตาลปัตรแล้วมันก็
ครับ
ทุกอย่างอย่างนี้วันนี้ก็ ฝากบอกขายที่ดิน ใช่ไหม ขายที่ดินที่โคราชพี่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อเมื่อวานนี้ตอนคืน
ที่ไหนอะพี่ ครับ
ตอนเช้าโอ้โหก็โทรมากันใหญ่เลย
อยู่ตรงไหนของโคราชอะ
อยู่อยู่โคราชก็อยู่ตรงสนามกีฬากลางเลยอยู่ติดติดกับโรงพยาบาลของ หลวงพ่อคูณนะครับ
ครับ อ่ะใครสนใจนะครับที่ดินนะครับเผื่ออยากได้นะครับไปดูได้นะครับในเฟซของพี่ติ๊กใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับใช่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 
อ่ามีเฟซแต่ว่าก็แต่ว่าเพื่อนในวงการก็แต่ในวิกฤตนี้ก็มีความช่วยเหลือเข้ามาอย่างถาโถมใช่ไหมครับพี่
ครับใช่เพื่อนๆเนี่ยนะอย่างเช่นเอ่อคนเนี้ย
ครับ
มาช่วยตลอดเลยก้องนูโว
พี่ก้อง
จิตใจโอ้โหโคตรเจ๋งเลยก้องนี่แบบอืมก้องสหรัฐฮิวโก้ก็มา
พี่ก้องสารัตน์ พี่โก้จุลจักร
ใช่ฮาน่าเรียนด้วยกันเมื่อวานเจอกัน
อ่าพี่ฮาน่า
ครับทีนี้พอทุกคนเนี่ยมีมีแต่จิตใจงดงามมาช่วยกันคนละมือคนละไม้แต่นะก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะหาสตุ้งสตังมาใช้จ่ายในในสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่อะ
อืม
เราจะทำยังไงอ่ะจัดคอนเสิร์ตดีกว่า
ครับ อืม
พอเพื่อนๆรู้ก็โอ้โหส่งใจมาเพียบเลยน่ารักมาก
มาช่วยกัน ครับ
แล้วก็มีคนเรียกร้องว่าอยากจะให้จัดอีกเพราะว่าสนุกมากแต่ว่าคราวนี้จะจัดอีกตอนนี้ได้ที่แล้ว
อืม
แต่ไม่ให้เพื่อนลำบาก
ครับ
บังคับเลย
อืม
ต้องจ่ายตังค์ต่างคนต่างตอบแทนแล้วก็
พอครั้งที่แล้วเพื่อนมาช่วยหมดแล้ว
ถูกต้อง
ครับ
แล้วมันจะมาช่วยกันอะไรบ่อยๆไม่ได้มันจะต้องมีเม็ดเงินมาคืนเขาด้วย
ครับเมื่อไหร่ครับพี่ติ๊กจะจัด
ครับ วันที่สิบพฤษภาคมหนึ่งงาน
อืม
กับโป่งหินเหล็กไฟแล้วก็วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี่มากันประมาณสักสิบคนได้
ครับ อืมแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะไปช่วยแบบว่าไปอุดหนุนหรือว่าไปติดตามไปดูคอนเสิร์ตซื้อบัตรอะไรยังไงครับพี่ติ๊ก
ไป หรือว่าจะเข้าไปที่ ติ๊กชิโร่
Facebook ไหม
ได้ ติ๊กชิโร่ Channel ก็ได้แล้วเป็นเส้นทางในการพูดคุยกัน
อ่า ครับ อ่านี่นะครับขึ้นให้นะครับแล้วเพลงใหม่นะครับพี่ติ๊กเห็นว่าจะปล่อยเพลงใหม่ไหมพี่
เพลงใหม่ที่แต่งให้ชาวโคราช
ครับ
ห้าเพลง
อืม
ให้ปรัชญาปิ่นแก้วซึ่งเป็นคนปากช่องเป็นคนโคราชเป็นคนทำมิวสิกวิดีโอครับแต่ว่าไอ้ที่นิกกี้ถามพี่อะก็คงจะเป็นเรื่องของที่มันเป็นไวรัลอยู่
อ่า อ่า ใช่ผมเห็นโทษโทษนะพี่เห็นพี่โพสต์รูปไอ้รูปปืนตอนแรกผมก็ตกใจหมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่แล้วก็มีพี่คนนึงไปโพสต์รูปปืนสองอันความหมายกันและกันแล้วก็เหมือนค่าทัวร์ไปลงเขาแล้วตกลงคืออะไรพี่ติ๊กหรือเครียดหรือพี่เครียดหรือไง
ครับ เออ ไม่ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่ที่บอกนะ เพราะว่าอะไรวะ
อืม
คือรูปปืนเนี่ยรูปนี้มันเป็นปืนที่ใช้ในการแสดงเป็นปืนพลาสติก
ครับ
ในเพลงรักแท้ไม่ตาย
ครับ
เคยออกมาเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว
ครับ
เวลาที่ไปแสดงที่ไหนเนี่ยคนก็มักจะขอ
อืม
เอ่อฟังเพลงนี้เวทีละห้าเที่ยวหกเที่ยวอย่างนี้
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออสงสัยคนชอบเพลงนี้
ครับ
นะครับก็เลยตั้งใจจะตอบแทนแฟนภาพที่ถ่ายในมิวสิกวิดีโอไปลงในเฟซของพี่
คนก็ตกใจสิ
คนก็ตกใจ
กลัวพี่คิดสั้นนะ
เออกลัวพี่จะแบบว่าไม่สามารถต้านทานพลังของความแบบเอ่อ
รุมเร้าได้
รุมเร้าได้ก็เลยพากัน
ตกใจผมก็ตกใจ
ตกใจแล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็โอ้โหมากันเต็มเพียบไปหมดเลยแล้วก็เลยต้องกราบขอโทษทุกคนว่าทำให้ทุกคนเข้าใจผิด
ครับ